สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคนเลย สวัสดีผู้รักบอนซี่ทุกคน อุ้ยเดี๋ยวกันเป้ากัน <laughs> อันนี้มันติด วันนี้ป้าอ้อยก็ได้แพ็คของส่ง พี่ๆป้าๆนะนะอ่าและเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกคนของป้าอ้อยเรียบร้อยแล้วนะจ้า วันนี้ก็ส่งไปอีกหกหลังห้าหรือหกหลังนี้แหละ ส่งแล้วพรุ่งนี้มีส่งอีกจ้ะ ส่งอีก เดี๋ยวส่งอีกก็ ใครที่ สร้างไว้แล้วอะไรก็รอรับได้เลยจ้ะ จะมีไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆจ้า มีทุกวัน ส่งทุกวันวันละเล็กละน้อย ค่อยๆเก็บไปจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันเลยเพื่อนๆวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปหัวเรื่องอะไรเนาะ เพราะเดี๋ยวฝนจะมา ช่วงนี้มันฝนจะตกบ่อย ไม่ค่อยตกมันไม่ได้ตกบ่อยหรอกเพื่อนๆมันยิ้มยิ้ม มันแชะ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 นั้นแหละมันก็อืมแล้วมันก็ไป มันไม่ได้ตกจริงจังหรอกจ้ะแต่ว่ามันสร้างความรำคาญไง <laughs> มันเซ่เซ่เซ่เนาะแต่นี่ป้าอ้อยเดี๋ยวก่อนไปเอามันนังไม้มา กอนึง มีเงาะทอดรูปด้วยต้นหนึ่งกอนี้ ใครจะรับ ที่ป้าอ้อยทำคลิปอ่า ยายนอนั่นแหละเพื่อนๆจ้า ยายนอมีทั้งเงาะทอดรูปมีทั้งหนังไม้กระทั่งนี้นี่เพื่อนๆนี่เห็นไหมแบบนี้ป้าอ้อยก็เลยมาปลูกใหม่เป็นฟอร์มกอ ว่าจะมาแบ่งปันด้วยอีกหนึ่งกระถาง ให้มันเพียงพอต่อความต้องการเนาะ ปึ๊บเนี่ยวางตรงนี้ก่อน มา เรามาคุยกันต่อ วันนี้ก็จะมีบอนซี่มาค่าย เดี๋ยวหันมาหาบอนซี่หน่อยมันต้องมาดูน้าป้าอ้อยหรอกมันสวยจัดประหลาดบอก มาเรามาเริ่มกันชเวฟชเวฟ วันนี้จะมีบอนซี่มาแบ่งปัน แบ่งปันอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ ก็จะมีกระทั่งกระทั่งสิบนิ้ว แปดนิ้วห้านิ้วหกนิ้วเหมือนเดิมห้านิ้วหกนิ้ว ก็จะมีค่าส่งเหมือนเดิมเจ็ดสิบบาทเมาเมาเจ็ดสิบบาททุกอย่างเพื่อนๆ เจ็ดสิบบาทหนึ่งสองสามสี่กระทั่ง กระทั่งแปดนิ้วป้าอ้อยก็จะเมาให้ที่ซองกระทั่ง พอว่าไปได้อยู่เนาะ ซองกระทั่งใหญ่บวกหนึ่งกระทั่งเล็กก็ยังได้อยู่นั่นแหละก็ป้าอ้อยก็ย่วนให้เต็มที่เรื่องค่าส่งเนาะ ใครที่เคยรับของป้าอ้อยก็รู้อยู่บางที รับกระทั่งเดียวๆเจ็ดสิบบาทป้าอ้อยก็เอาแค่ห้าสิบบาท แบ่งๆกัน ไม่ไม่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเท่าไหร่ โดยมากจะไม่ค่อยเอาเปรียบ <laughs> วันนี้ เรามาคุยกันต่อบอนซี่ของป้าอ้อยก็จะเป็นบอนซี่ไซส์แม่พันธุ์ไซส์ตั้งแม่ประมาณนั้นเป็นบอนซี่ที่ คือมีหัวแล้วแหละมีหัวจะจะใหญ่จะเล็กจะอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีก็ไม่รู้ อืมนั่นแหละ แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะไปเจอแบบไหนเนาะแต่ว่ารับรองได้ว่าบอนซี่ของป้าอ้อย เป็นบอนซี่ที่แก่ ถามว่าใบไม่ดก ใบบางอันก็อาจจะมี มีมีใบช้ำน้ำใบครอบใบไม้ ประมาณเนี้ยเพราะอันเนี้ยตั้งอยู่แดดลอยฝนลอยเลยนู่นแหละที่มันไม่มีหลังคาที่ลุงไปทอดหลังคาออกมาเนี่ยแต่เขาก็อยู่ส่งได้ถ้าเกิดไปอยู่กับเพื่อนๆแล้วเขาก็อาจจะ ปรับตัวบ้างนิดหน่อยแต่ถามว่าความแข็งแรงก็คือแข็งแรงดีแล้วก็มีลูกค้าที่เอฟเข้ามาอ้อยมาก็โทรมาเล่าให้ฟัง ป้าอ้อยก็ดีใจจ้ะแล้วก็ยินดีเนาะบอกโอ้โหได้ของป้าอ้อย มันแตกกอซ้วยถึงมันจะไอ้นี่ถึงมันจะยุบไปบ้างนะมันขึ้นไหมมันก็พาลูกเต้ามาด้วย อะไรอย่างเงี้ยป้าอ้อยก็ดีใจดีใจด้วยจริงๆจ้ะเนาะป้าอ้อยก็อยากจะหาแต่ของดีๆให้เพื่อนๆนั่นแหละ มันก็ไม่ได้มีทุกกระทั่งหรอกที่ดี <laughs> มีดีบ้างเสียบ้างเออนั่นแหละเนาะเราก็ไม่ว่ากันแล้วก็พูดถึงดาบฟ้าฟื้น <laughs> เออ ต้องให้สิคนเอฟก้อนจะท่ามกันมาเยอะก็บอกแล้ว ใส่เนี้ยมันไม่มีหรอกดาบฟ้าฟื้นอะมันหายากมากป้าอ้อยอุตส่าห์เก็บไว้มามาค่ายนะ มีอยู่กระถางนึงนู้นเนี่ยมันเยอะ <laughs> ใบเท่านิ้วก้อยอืมเจ็บใจ มันไม่ใหญ่อืมใช่ถ้าจะใหญ่ขนาดเนี้ยโอ้โหมันต้องเลี้ยงมานานมากเลยจ้ะ แล้วก็เลยมันก็จะราคาแรงนิดนึง แต่แรงก็แรงแบบรับได้นะเพื่อนๆคือรับไปตั้งซ้วยเลยไม่ต้องไปเป็นอะไรเลย อ่าวันนี้เราจะมาต่อนะจ๊ะค่ายแล้วนะค่ายบอนซี่แล้วนะ กระถางที่หนึ่งกระถางหกนิ้วเป็นหมายแยกนอหมายมีหัวเป็นนางไม้กับเงาะทอดรูปที่ป้าอ้อยทำ ทำลงคลิปเลยมีอยู่น่าจะประมาณเดือนที่แล้วหรือใกล้ๆซ่องเดือนแหละเพื่อนๆลองเข้าไปดูมีหัวจริงไม่ลอกเพราะว่าป้าอ้อยก็ไม่ได้นั้น แงะมาจากกระถางที่เขาปลูกมานมนานนะแงะจากกระถางใหญ่เอามาแยกนอไส้นะจ๊ะเนี่ยก็เลี้ยงมาน่าจะเกือบซ่องเดือนแล้วล่ะ เข้าแข็งแรงดีแล้วจนป้าอ้อยเอานางไม้พวกกันเนี่ยเอาไปใส่เป็นกระถางปูนหมดเลย ออกดอกมามั้งก็มีอะไรก็มีเออตอนนี้ก็มีอยู่ซ่องกระถางที่เลือกก็คือกอใหญ่นี้ก็อีกกอหนึ่งก็จะเอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆจ้ะ อันนี้นางไม้บวกเงาะเนาะ นางไม้บวกเงาะถ้าใครอยากได้ก็ นางไม้บวกเงาะ เงาะทอดรูปไม่ใช่เงาะเฉยๆไม่ใช่เจ้าเงาะนะจ๊ะเงาะทอดรูปกับเจ้าเงาะจะคนละอย่างกันนะจ๊ะ อันนี้ two in one อันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาท ถ้ามันทำไมต้องซ่องร้อยยี่สิบทำไมไม่ซ่องร้อยก็เอาอีกสักยี่สิบเพื่อนๆพอเป็นไม้มีหัว เพื่อนๆสามารถไปแยกนอกหรือทำจำนวนได้เลยถ้าหัวมันไม่เน่านะแต่ป้าอ้อยว่าไม่น่าเน่าหรอก พอถ้าเน่าใบเบยเขาก็จะต้องไม่เจริญเติบโตนี่เขาก็แทงรอดไหมมาเรื่อยนี่แทงรอดไหมมาเรื่อย อ่ะเสร็จอ่า ทางที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนเยอะไปไกลก่อน กระถางที่สองกระถางที่สองก็คือไก่ ไก่พิรุณรัตน์เพื่อนๆไก่พิรุณรัตน์ กระถางนี้ก็เป็นอ่าบอนซี่ที่ไอ้นี้นะ กัสซี่แล้ว ก็เป็นบอนซี่ที่มีหัวแล้วเพื่อนๆ ถ้าไม่มีหัวไม่รู้จะว่าไงแหละเพื่อนๆอ่าเท่าใบตะเกียบแต่เดี๋ยวป้าอ้อยผูกให้ไหม ได้เอาปอกแก้วมาปุ๊บ อุปกรณ์นะเตรียมเตรียมไอ้นี่ลืมไอ้นั้นแหละเพื่อนๆลืมทุกวัน ปีมะโรงปีมะโรงก็มีคนรับแล้วจ้า ปีมะโรงกระทั่งเล็กก็รับแล้วตอนนั้นมาค่ายอยู่ซ่องร้อยเลยไม่มีใครรับมีคนรับไปแล้วนอก นอกรอบไปแล้วจ้ะอดใครที่ปีมะโรงอด มีคนรับในรอบกระทั่งใหญ่นอกรอบกระทั่งซ่องร้อยก็รับไปแล้วนี่ ไก่เพชรไก่พิรุณรัตน์นั่นแหละเพื่อนๆสวยขนาดนี้ต้นใหญ่ขนาดนี้ ซ่องร้อยบาท เขาเลี้ยงมาเป็นปีนี่โอ้โหแล้วมันเนี้ยแป๊กด่างสวยหัวเขี้ยวห้างเรื่องอ่ะเออไม่มีที่ไหนหรอกนะมีที่ป้าอ้อยที่เดียว <laughs> ป้าอ้อยชอบของแป๊กโอ้ต้นไม้จะแป๊กตามป้าอ้อยละจ้ะเออป้าอ้อยเป็นคนแป๊กเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครชอบของแป๊กต้องติดตามป้าอ้อยเออนั่นแหละใช่ปะ ไก่เพชรพิรุณรัตน์ซ่องร้อยบาทจ้าต่อไปม้านางพิมพ์ม้านางพิมพ์มีซ่องต้น ค่ายกี่บาทวะ ซ่องร้อยบาท ม้านางพิมพ์มีซ่องต้นซ่องร้อยบาท แล้วม้านางพิมพ์เนี่ยเพื่อนๆจ้ากว่าจะเลี้ยงได้ขนาดเนี้ยซ่องปีจริง เลี้ยงไปเถอะเนี่ยให้มันรูปร่างแบบเนี้ยซ่องปีแต่ถ้าเกิดเขาแตกแบบนี้แล้วนะแทงรอดไม้เป็นแบบนี้หมดไม่มีเขี้ยวเลยนะจ๊ะรับรองนอกจากว่าลูกที่มันจะเกิดไม้ล้อมรอบมันแหละมันซึ่งจะเกิดมาเป็นใบเขี้ยวเนาะ ซ่องร้อยบาทมีซ่องต้นถามว่าแพงไหมไม่แพงนี่จะบอกว่าใบใหญ่กว่าฝ่ามือป้าอ้อยนะแต่ทรงมันเป็นงี้ไงทรงมันหุบ ซ่องร้อยบาท ม้านางพิมพ์ใครชอบข้องแป๊กมาก ข้องแป๊ก ต่อไปอันนี้มณีวาสนา มณีวาสนานี้ป้าอ้อยแนะนำนะเพื่อนๆจ้าเป็นบอนที่สวยแตกกอเก่งแล้วก็เนี่ย มันเป็นฟอร์มกอเนี่ยมันมีลูกมีเต้าเยอะแยะ มณีวาสนาเป็นเป็นไม้ทรงพุ่มไม้ฟอร์มประกวดอ่ะคือใบเขาจะเยอะประเภทเดียวพวกปีมะโรงพวกอะไรทรงเตี้ยเขาเรียกอะไรไม้คอมแพคอะไรประมาณนั้น พูดไปนะไม่รู้เรื่องเออนั่นแหละเอาที่ชอบเพื่อนๆนี่แหละมณีวาสนากระทั่งนี้ซ่องร้อยบาทจะมีนับหนึ่งนับสี่มีประมาณสี่ต้น สี่ต้นหรือห้าต้นเนี่ย มณีวาสนาซ่องร้อยบาท ต่อไปอันนี้มีนามว่าถ่ายเมืองจ้ะ ถ่ายเมืองถ่ายเมืองนี้คือใส่แม่ผัดแล้วนะเดี๋ยวก็ใบมีเรื่องดึงออกได้ไหม ถ่ายเมืองจ้ะเพื่อนจ้าถ่ายเมืองจะเป็นไม้ด่างด่างๆไปปลายอย่างเงี้ยรูปร่างเขาจะเมื่อนใกล้สุพรรณแต่เขาจะไอ้นี้นะเขาจะด่าง นี่ไงด่างแบบเนี้ยเห็นปะ ด่างอย่างเงี้ยถ่ายเมืองเอาสวยอยู่นะ มีด่างบางต้นเขาก็มีปลายมีด่างนี่ใบไม้ของปออ้อยออกมาด่างแล้วนะใบก้อนๆไม่ไม่ไม่ด่างไม่ปลายนี่ถ่ายเมือง ถ่ายเมืองต้นนี้ปออ้อยข้อที่เท่าไหร่นี่ อ๋อยังไม่มีราคา เอาร้อยห้าสิบก็ได้ ต้นใหญ่ค่ายร้อยห้าสิบ อ่ะอันนี้นึกยากค่ายตามใจตัวเองได้เพื่อนๆ ค่ายส้มน้ำน้าตัวเองไว้นั่นแหละ <laughs> ย่างเพื่อนได้ข้องดีเออมันเต็มในทีนี่จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ขยายไปก็ไม่พอพอไปยกข้างนอกมาเต็มเนี่ย ไม่รู้จะให้ย้ายตรงไหนละบ้านก็แคบเพื่อนๆมีเจ้านี่แหละที่ซุกหัวนอน อันนี้ก็สองร้อยบาทอันนี้เป็นลูกไม้ยักษ์นะจ๊ะ อ้าวยักษ์จริงนะหรือยักษ์ลักไว้นี่แหละเพื่อนๆ เออลักเอาไว้นี่แหละเราก็ไม่ได้ค่ายนี่ใบยาวนะมันเป็นทรงใบยาวยาวจริงๆนะจ๊ะไม่ได้ลอกนะจ๊ะนี่ เห็นไหมนี่ดูใบให้ดีนะจ๊ะนั่นแหละอีกต้นหนึ่งป้าอ้อยเลี้ยงมามันมีหู้ด้วยนะที่ตอนแรกที่เคยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆที่ป้าอ้อยก็ขยักไว้สามต้น สามต้นพูดตรงๆมีต้นนี้แล้วก็อีกต้นไหนอีกต้นนั้นออกหู้ตอนแรกมีหู้ทีนี้ออกหู้เลยใบข้าวๆมันก็อย่างนี้แหละ เพราะว่าคิดว่าไม่มีใครซื้อข้าวๆก็เลยเออซื้อเอาจะห้าว่าโกหกที่ไปเอามาให้ดูปะ แล้วอีกอันนึงใบซี่น้ำตาลไง ที่ป้าอ้อยไม่ค่ายอันนั้นก็ไม่ได้ให้ดูหรอก เดี๋ยวห้าไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนรู้เปลี่ยนกระทั่งไปแล้วอันนั้นนะ โอ้ย เดี๋ยวจะมาพิสูจน์เดี๋ยวห้าว่าโกหก ขยักไหวนี่ละจ้ะโอ้โหก็เห็นเอฟกันดีก็เอาไว้มั้งตอนนี้ก็นั่นแหละได้ตังค์ไม่มี <laughs> ก็เลยเอามาค่ายเนี่ยให้ป้าใบมันเคี้ยวเคี้ยวเหมือนกันไม่มีใครซื้อหรอก แต่ก็ค่ายได้ป้าอ้อยคิดว่าคงไม่มีใครซื้อเนี่ยเห็นปะเนี่ยใบมันเคี้ยวเหมือนกันเป็นไม้ฟากเดียวกันเลยนะที่ป้าอ้อยเคยบอกเพื่อนๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่ายอันนี้ก่อน อันนี้สร้างรอยจ้ะ ใบยาวนะไม่รู้จะกัดซี่แบบไหนอีกนะไม่รู้นะจ๊ะต้องร้อย แล้วเนี่ย เนี่ยก็ว่าโอ๊ยกระทั่งแตกแบบ <laughs> เดี๋ยวก่อน เนี่ยป้าอ้อยไว้นี่มันมีหู้เฉยเลยให้ป่ะเพื่อนๆ เออเนี่ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาหู้ออกอ่ะ ป้าอ้อยก็อ้าวต้นห้าเลยวะเนี่ยแล้วใบไม้ออกเป็นสีชมพูเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้ไม่ได้ค่ายนะมาให้ดูอุ้ยโทษฐานกระทั่งแตก <laughs> ตายห้าแล้ว ยักษ์มันจะออกคุณไส้ <laughs> ตอนนั้นกระทั่งไม่แตกนะนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งที่ขยักไว้ที่ว่าลูกเต็มอกเลยแยกลูกไปแล้วนะ แยกลูกเอาไปปลูกแล้วจ้ะแล้วตอนนี้ลุงอะทำไม้ล้นทับเป็นแอปแอ <laughs> พอตื่นเช้ามามันจับเด้งได้ยังเก้าเพื่อนๆนี่แทงรอดไหมเลย นี่ให้ป้าบอลที่ดีต้องขยันแทงรอดอันนี้ที่ใบตอนแรกอะต้นมันตั้งแข้งดีตอนนี้ทำลงเรือนแล้วลงสิเดือนห้าทำไม้ล้นทับของป้าอ้อยเนี่ย ใบซ้วยให้ป้าจ้ะเนี่ยเออเนี่ยไม้ฟักเดียวกันเลยลูกยักษ์เหมือนกันแต่อันนี้ไม่มีหู้ ที่ค่ายเพื่อนๆก็ไม่มีหู้หรอกอันนี้ก็ไม่มีแต่โยโย่มาหู้มันเกิดยังไงก็ไม่รู้เออเนี่ยป้าอ้อยก็เลยเก็บไว้เนี่ยมันสวยเนอะเนาะ เนี่ยแยกลูกออกไปได้สามต้นเพื่อนๆเนี่ยต้นเนี่ยนี่เอามาให้ดูเฉยๆว่าเอาไว้จริงๆแต่นี่เปลี่ยนกระทั่งแล้วคือใจรักไงมันเป็นซี่น้ำตาลซี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาให้เพื่อนๆดูบอนซี่อันนี้มาเคลื่อนมาจากไหน ต่อไปชายชนจะ ชายชนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย ข้อซ่องร้อยห้าสิบเพื่อชายชน มันแดงแป้งๆเอาซ่องร้อยก็ได้ ให้มันเสมอตัวก็ยังดีให้เพื่อนๆที่ห้าสิบเพื่อนๆบอกแพงจะเอากำไรห้าสิบบาทบอกแพงค่ายเท่าทุนกันแล้ว มันจะไปยากอะไรแล้วนี่มันวันพุธแล้วเดี๋ยวมันจะพฤหัสศุกร์ต้องเก็บตังค์ไปซื้อแล้ว ข้อสักยี่สิบไปได้แล้วสองร้อยยี่สิบชายชนโอเคไหมจ๊ะ ชายชน ไม่ใช่ชายชั่วนะอันนี้ชายชนนะจ๊ะ สองสองศูนย์โอ้โหต้นใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้จ้ะ อ่าเพื่อนๆพี่ๆจ้าเดี๋ยวปักปลายให้ใหม่ เขาชอบใส่ลวดมาแล้วมันสงอดสแงด นี่ จะให้ดูว่าโอ้โห มันมันแดงอันนี้มันแดงได้ใจจ้ะ ให้หน่อยเฮ้อ ห้องป้าอ้อยเนี่ยโอ้โห แดงปลายๆน้อยๆน้อยๆแต่แดงทุกใบอันนี้ก็แดงทุกใบนะจ๊ะ อันนี้แดงเลยเขี้ยวไม่ค่อยมีจ้ะนี่ พูดถึงเขี้ยวป้าอ้อยอยากได้ตะล่อตะล่อก็คือคุณไก่เขี้ยวอ่ะ นี่เพื่อนๆสองร้อยยี่สิบจ้ะชายชนกระทั่งนี้เนาะโอ้โหนี่ใส่ใบกัมปูล้วนๆเลยเนี่ยเบาๆสองร้อยยี่สิบบาทจ้ะชายชน หมดหลังคาเขาทำไว้ไปเดินเล่นกันหมด อันนี้คือเจ้าพญานามื่นจ้ะเจ้าพญานามื่นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทแทงรอดไหมอีกแล้วนะเจ้าพญานามื่น สองร้อยบาท เจ้าพญานามื่นก็คือเอาส่งไข่ไม่ป้ายแหละ ป้าอ้อยจะบอกป้าอ้อยซื้อมาตั้งแต่เด็กนะต้นเนี่ยเจ้าพญานามื่นต้นเนี่ยต้นเนี่ยซื้อมาตั้งแต่เด็กเลยซื้อมาก็สองร้อยเพื่อนก็ค่ายเพื่อนสองร้อยก็เลี้ยงมาจนมีหัวขนาดนี้แหละ เอาไว้ผ้าซะดีมั้งนี่ไปไปมามันจะด่างดีด้วยนะฮี่มันก็เหมือนเอาส่งไข่เข้าไปก็ทุกวันแหละเจ้าพญานามื่นก็คือเอาส่งไข่ไปป้ายนะเขาปอบอ้อยป้ายแหละมันจะเป็นส่งไข่ นี่นะจ๊ะสองร้อยบาท ต่อไปวาดอันนี้ที่จริงเก็บไปได้วันเก็บไปได้วันป้าอ้อยผ้าทิ้งไว้ที่รอบแรกที่ป้าอ้อยเคยผ้าเนี่ยข้อดึงก่อน อันนี้ใครจะว่าไงนะป้าอ้อยว่ามันก็ยังห้ายักษ์อยู่แล้วมันก็เป็นเป็นบอนที่มีเสน่ห์จ้ะบอนเก้ายุตับจีน ต้นนี้ก็คือ มาเชี่ยวมาเชี่ยวกระทั่งนี้มีทั้งหมดสามต้นฟอร์มกอมาเชี่ยวกระทั่งนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ สองร้อยบาท มีเป็นฟอร์มกอนะสองร้อยบาทจะมาเชี่ยว เดี๋ยวไม้อ้อนระทวยรวยแรงเอาไหม รีบทำอย่าฟ้นมา แค่นั่งพูดมาก็เพื่อนๆก็ครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ ก็เป็นคนพูดเก่งอ่ะพูดเยอะเอ๊ะอันนี้มันเรื่องดึงเพื่อนๆดึง ดึงออกให้หมดแหละนี่ไม่ต้องไปเสียดายใบไหน เราไม่ต้องไปไอ้นี้ใบนี้ไม่ได้ใบนี้เพิ่งแล่ม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวก่อน อุ๊ย นี่เสร็จ มาเชี่ยวจ้ะกระทั่งนี้มีซ้ำต้นเพื่อนๆซ้ำต้นป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทข้อซ่องร้อยเจ็ดสิบมาเอ้ยไม่ใช่ซ่องร้อยยี่สิบ มาเชี่ยวมีตั้งซ้ำต้นข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบก็แล้วกัน มาเชี่ยว เป็นบอนยูตับจีนกัดซี่ขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึง หัวแก่แน่นอนมีหัวแน่นอน แต่อาจจะยังไม่ใหญ่ มาเชี่ยวยุตับจีนนะจ๊ะ ซ่องซ่องสู้นี่แหละจะได้ตรงยี่สิบบาทนี่แหละเพื่อนๆที่น่ารัก เห็นใจป้าอ้อยเหอะนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่ เว็บเว็บ อันนี้คือนางมนโทเพื่อนๆนี่แทงรอดไหมมาแล้วนะนางมนโทนี่เพื่อนๆใบแดดลอยฝนลอยเนี่ยแหละใบมันก็จะเป็นแบบนี้ อย่าไปมองว่าเข้าเป็นใบซี่ชมพูอ่อนแอนะเพื่อนๆแต่จริงๆเขาแข็งแรงมากเลยจ้ะอันนี้นางมนโทเพื่อนๆนางมนโทกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทนี่แทงรอดมาไหมแล้วนะจ๊ะ ซ่องร้อยบาทนางมนโทนางมนโทเป็นบอนเก้าห้ายักษ์อยู่นะอยู่ตับรามมาเกียรนะในในเฟซป้าอ้อยเห็นเขาค่ายยังแพงอยู่เลยนะจ๊ะ อ่าเมื่อวานศิลาเพชร กระถางต้นเดียวนั้น มีคนท่าบอกมีอีกไหมมีนี่อ่ะฟอร์มกอไป ลูกดกดกฟอร์มกอนะศิลาเพชรกอนี้อ้าวกอจริงๆนะนี่กอแม่กอ ลากกระโพกข้างล่างแล้วน้อยนึงนี่เนี่ยกอแม่จริงนะมันจะฟังรวมนะ มีลูกมีเต้าพอถ้าเกิดฟังรวมเขาจะไม่มีลูกมีเต้าเล็กไล่ลงมาแบบนี้นะจ๊ะอันนี้คือนี่กอ ศิลาเพชรฟอร์มกอกอนี้อยู่กระทั่งหกนิ้ว กอนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท ศิลาเพชรโตไปสวยมากเลยของป้าอ้อยมีต้นแก่แต่ไม่ยกมาให้ดูหรอกอยู่กระทั่งสิบนิ้ว นะ ศิลาเพชรอันนี้กอนะจ๊ะศิลาเพชรกอเขียนมากอเท่ากับสองร้อยห้าสิบ แต่ป้าอ้อยก็มีแค่กระถางเดียวนะจ๊ะ ป้าอ้อยจะมาแค่ย่างละกระถางไม่มีซ้ำรองจ้ะไม่ต้องกลัวใครที่ซื้อบอนซี่ป้าอ้อยไม่ต้องกลัวว่าป้าอ้อยจะมาเปลี่ยน มีกระถางเดียวไม่มีซ้ำรอง ต่อไปอันเนี้ยไม่รู้ชื่ออะไรให้ดูใบเอา แล้วก็ต้นใหญ่กำลังแทงนอด้วย เอาที่นั่นนะถ้าไม่งั้นก็ยักแพงแหละแต่ทรงอย่างเงี้ยให้ดู เอาที่หลับได้ไม่รู้ชื่อแล้วดูเนี่ยหัวจะขนาดได้หรอเพื่อนๆจ้า ไม่รู้ชื่อเนี่ย ต้อยก็ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ มันก็ขายนางวิชุดาแต่ชุดมันถ้ามันนั้นมันจะแพงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ก็หลับมาเจ้าเดียวกับวิชุดาเมื่อวานที่แพงนั่นแหละ <laughs> เพื่อนๆเออนั่นแหละก็เลยบอกไม่รู้ชื่อเอาที่ไม่รู้ชื่อเนาะไม่รู้ชื่อซ่องร้อยบาทพอต้นใหญ่มีหัวดูรักซะก่อน ไม่ไม่รู้ชื่อซ่องร้อยบาทแต่ความสวยสวยจริง ใบก็ไม่น่ามาก เมื่อนางอยากวิชุดาแหละเพื่อนๆอันนี้ไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อ สองร้อยแต่ถ้าว่าใบมันด่างมันซี่สวยดีนะมันไล่ซี่ดีนะจ๊ะนี่เนาะ มีสีแดงสีม่วงสีเขียวกระดูกออกสีแดง มี พื้นใบสีเขียวมีกัดสีโอ้นั่นเยอะไล่สีจัด บอกไม่ถูกอ่ะอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปจะเป็นกระถางแปดนิ้วนะจ๊ะ อึ๊บ โอ้ยอันนี้ที่จริงอะ มันต้องเป็นไส้กระถางสิบนิ้วได้แล้วจ้ะอันนี้ห้องเฮิรนเพื่อนๆให้ดูก่อนแน่นมากเลยแล้วลูกกำลังโผล่ เยอะมากเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีประมาณเก้าต้นสิบต้นทั้งลูกน้อยแล้วนอโพอีกไม่รู้เยอะ ห้องเฮิรนกอนี้ป้าอ้อยข้อที่ อุ๊ยมึงมา ตอดของกูนี่ กอนี้ข้อที่ห้าร้อยบาทเพื่อนๆห้องเฮิรน ต้นใหญ่ไฟกระพริบเสมอกันเดะเพื่อนๆจ้านี่ห้องเฮิรนนะจ๊ะห้องเฮิรนจะต้องเป็นแบบนี้เนาะก้านดำนะจ๊ะห้องเฮิรนห้าร้อยบาท มีค่าส่งเจ็ดสิบนะ ห้องเฮิรนอันนี้คือค่ายเป็นนั้นพอกระทั่งแปดนิ้ว แต่ถ้าเอาอันเดียวป้าอ้อยก็เคยคิดแค่ห้าสิบบาท ก็ไม่เคยคิดนั้นเนาะอ่าห้องเฮิรน ห้องเฮิรนกอนะจ๊ะวันนี้เท่ากับ ห้าร้อยเอามีสิบต้นนะ ก็เท่ากับต้นละห้าสิบบาทแพงตรงไหน ใส่แม่พันธุ์ นี่เพื่อนๆโอ้ยหนักให้ดู กอแน่นๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะห้องเฮิรนนะห้องเฮิรน กอที่หนึ่ง ต่อไปอันนี้ไม่เป็นกออันนี้ต้นเดียวกระถางแปด อันนี้มีนามว่าไอเนี้ย จอมทัพ จอมทัพกระถางแปดแต่ค่ายซ่องร้อยบาทเพื่อนๆจอมทัพกระถางแปดนิ้วแทงรอดแล้วด้วยซ่องร้อยบาทจอมทัพเป็นบอนใบใหญ่ใบซี่ซ้วยใบหน้าหน้าเหลียงเพื่อนๆมีไว้เถอะ เนี่ยชื่อก็ดีจอมทัพ ซ่องร้อยบาทจะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะน่าจะหัวใหญ่อยู่ จอมทัพมีแทงรอดแล้วนะจ๊ะซ่องร้อย ยังไม่รวมส่งนะจ๊ะต้องมีค่าส่งนะกระทั่งแปดนิ้วเลยนี้ สองร้อยบาท ต่อไปอันนี้ก็คือ อินทระลังสั้นเพื่อนๆรู้จักกันไหมจ๊ะอินทระลังสั้นอยู่ตับประตูไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นสีแดง เพื่อนๆกลายเป็นสีแดง เอามีหู้น้อยๆด้วยนะ มีไม่เยอะนะมีปลายกระจี๊ดนึงเนี่ยมีติ่งมาน้อยๆเหมือนหูด เห <laughs> มือนหูด พูดสนาเกียรติ นั่นแหละ อินทราลังสั้นเพื่อนๆกระทั่งนี้อ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบกระทั่งแปด กระทั่งแป้นะจ๊ะเป็นบอนตับประตูประตูอินทระลังสั้นเพื่อนๆเคยได้ยินไหมจ๊ะ ไม่ค่อยมีห้ายากถ้าใครไม่มีที่ป้าอ้อยมี พอแก้ไปใบจะกัดเป็นสีแดงแล้วเลือดแล้วใบหน้าแข้งหน้าแข้งเลยพูดง่ายๆว่าหน้าแข้ง นี่ป้าอ้อยมีป้าอ้อยแบ่งปันมาได้นะ กำลังจะทำจำนวนอีกอินทราลังสั้นนี้แนะนำใครที่ยังไม่มีเก็บซะ เพราะเพราะอันนี้ นี่นี่เริ่มกัดม่วงม่วงแดงๆแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพอนั้นเขาจะกัดใบม่วงใบแดงอีกลอดแทงเห็นไหมบอนที่ดีต้องแทงตลอด ลอดนี้เห็นไหมจ๊ะ อ่ะเมื่อกี้ว่ากี่บาทสองร้อยห้าสิบไม่ได้เคียนเลยมาเอาอันนี้พูกอย่างเดียว อินทระลังสั้นยุตับประตูเพื่อนๆอินทระลังสั้น อินทระ ลังสั้น อยู่ตับประตูนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาท มีค่าส่งเจ็ดสิบนะจ๊ะ แต่กระถางแปดนิ้วนี้ป้าอ้อยจะใส่ให้ซ่องกระถางจ้า อันนี้ก็คือบอนวันนั้นน่ะ ที่ป้าอ้อยมาแยกนอกน่ะที่ว่าจะเป็นนาราย อะไรวะ ซ่อนนารายหรืออะไรอ่ะมันมีหู้ใต้ใบนะแม้มันที่แยกออกไปมีหู้ใต้ใบแล้วก็นี่ก็มีหู้จำได้ป่ะเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยแบ่งมาค่ายนึ่งกระถางใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท ผิดถูกไม่รู้นะเพราะว่าน้องก็บอกว่า ป้ายชื่อมันให้แต่น่าจะเป็นซ่อนนารายเขาก็บอกมาแต่ข้องป้าอ้อยก็มีซ่อนนารายและที่ ค่ายให้กับคุณนานะไปอีกก็จะเป็นทรงใบยังกับไอ้นี้เลยใบยาวๆไม่รู้ว่าอันไหนงงก็นั่นแหละแต่ถ้าไม่เป็นซ่อนนารายก็จะเป็น เป็นตระกูลยักษ์อะไรทั้งทั้งสักอย่างนี้แหละเพราะมันมันมันมีหู้ใต้ใบด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยการดำตรงเป๊ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่บอนมีชื่อ ป้อยเขียนบอนลืมชื่อได้ไหมเนาะ เราอย่าไปฟันธงไปห้าเอาเพื่อนๆแต่ความซวยซวยเนี่ยค่อยๆกัดไปเรื่อยๆบอกแล้วตระกูลยักษ์มันก็เหมือนพวก อ่ายักษ์ปักลั่นอ่าพวกอะไรพวกไม่ใช่อะไรนะสถาซูน ยักษ์มหายมยักษ์เงี้ยยักษ์กูเปรันเนี่ยมันกัดยะมันกัดเนี่ยแหละมันค่อยๆกัดไปแล้วเนี่ยทรงใบโหครอบใบ ใบคล้ายๆทศกัณฐ์ แต่ไม่รู้ชื่ออะไร เรียกกันใบคล้ายๆทศกัณฐ์ก็มีชื่อจำไม่ได้ป้าอ้อยข้อเขียนว่าบอนเก้าไม่รู้ชื่อนะจ๊ะ อันนี้ป้าอ้อยแยกนอกมานะบอนเก้าไม่รู้ชื่อไม่ฟันธงจ้ะ แต่มีชื่อแต่ไม่รู้ชื่อป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท นักสะสมบอนเก้าเอาไปลุ้นลุ้นซี่แต่มีหู้ใต้ใบมีหู้ใต้ใบต้นแม่มันป้าอ้อยเก็บไว้แล้วจะหัวเท่ากันแต่อันนั้นมีแค่สามใบแต่ใบแก้แล้วไงเพราะว่าป้าอ้อยก็ว่าจะไว้ทำจำนวน เลยแบ่งปันเพื่อนๆมานี่แล้วก็เลือกกระถางสุดท้าย อึ๊บโอ้ยหนัก ชึบเห็นไหมอะ อืมสู้อีกหน่อยพอมันสู้กับต้นอื่น นั่นแหละเพื่อนๆมันอาจจะงองแงดแงดหน่อยเห็นต้นไหมเห็นลำต้นไหม นี่อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่บอนอะไรนักหน้าหรอกจ้ะอันนี้คือนพเก้า นพเก้าเพื่อนๆจ้าพี่ป้าหนาทั้งหลายแต่นพเก้ายักษ์บิ๊กบึ้มเพื่อนๆ พี่ๆป้าป้านานาอาอาโอ้ยขยับยังไงเนาะ มันเออนั่นแหละมันใหญ่ ต้นมันก็สะแงดไปสะแงดมาแล้วก็ลมมันผัดเข้าส่วนป้าอ้อยได้นะเพื่อนๆป้าอ้อยไม่ได้แกล้งไม่รู้จะขยับให้ยังไงนี่นพเก้าใครจะรับนพเก้ากระถางนี้กระถางอืมสิบนิ้ว นพเก้ากระถางนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่ เท่าไหร่ดีห้าร้อยบาทเพื่อนๆห้าร้อยเลย หนัก ห้าร้อยรวมส่ง อันนี้ห้าร้อยรวมส่ง กระถางสิบนิ้ว สิบนิ้วนี้จะรวมส่งไปเลยนี่นพเก้าห้าร้อยรวมส่ง ว้าวดูใบสิ นี่ ว้าวหน้าแดงใช่ไหมเขาเรียกว่าหน้าแดงเนาะ เออมันมีหน้าแดงหน้าเรื่องหน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อนๆมีข้าวๆริ้วๆโอ้แต่มันสวยว่ะ อ้อยเพิ่งจะสังเกตใบมันฮุบๆอยู่ไม่ได้มามอง ตอนแรกว่าจะไม่ค่ายเพราะว่ามันไอ้นี่ไง มันใหญ่โหมัน ต่อหลังซ่องซ่องอันเลยเนี่ยเพื่อนๆอ่านนพเก้าให้ดูชัดๆห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเพื่อนๆไม่เอาฮะห้าร้อยไม่ได้หรอกค่าส่งร้อยนั่นแหละห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนพเก้ากอนี้เนาะจ๊ะมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่ประมาณสี่ต้นเพื่อนๆมันเบียดกันอยู่อ่ะ นี่แหละแล้วแต่เอาที่รับได้บอกแล้วนะ นพเก้านี่นพเก้า ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งจ้ะ นพเก้า ห้าห้าศูนย์ ในรวมส่งป้าอ้อยก็จะเขียนของป้าอ้อยด้วยรวมส่งนี่ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆมีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะ ใครที่จะสนใจบอนซี่ของป้าอ้อยก็โทรหาป้าอ้อยหรือ add ไลน์เบอร์โทรตามหน้าหน้าปก YouTube ของป้าอ้อยได้เลยป้าอ้อยจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกวันเมื่อวาน ดูวันไหนวะลงหน้าปกผิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีซ่องวะ ยี่สิบไม่มียี่สิบเอ็ดเออนั่นแหละโอ้ยลงทั้งหมดเมียป้าอ้อยจำไม่ค่อยได้หรอกพอเข้ามุงแล้วก็แล้วกัน <laughs> อยู่บ้านชนบทเข้ามุงไปโหลดคลิปนะเที่ยงคืนนะจ๊ะน่าจะไปตอบคอมเมนต์ไปอะไรต่ออะไรอีกไปนอนนั่นแหละอ่านนิยายมั้งฟังเพลงมั้งในมุงนั่นแหละรอโหลดคลิปจนเสร็จเลยนะจ๊ะเอาเลยนะจ๊ะวันนี้สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะอย่าลืมเนาะถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลั้งพลาดประการใดหรือว่าไปไปพูดล่วงเกินให้เพื่อนๆคนในเสียใจหรือว่าอะไรกับใครก็แล้วแต่ป้าอ้อยก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะสวัสดีจ้า